นมัสการพระเดชพระคุณเจ้าครับ
อ่าฮะ
เรียนท่านผู้จัดการศูนย์การทหารปืนใหญ่กับผมนายวรวิทย์วงศ์สวรรณอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลพบุรีครับ บังเอิญได้ถูกชักชวนจากท่าน ผู้จัดการวันนี้จึงไม่ไปหาหมอ ก็เลยมาที่นี่ จากการฟังเมื่อสักครู่นี้ผม มีความตะขิดตะขวงใจอยู่นิดนึงว่า
อืม
เอ๊ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระพุทธวจนะคือ คำพูดของพระศาสดาของเราเนี่ย
อ่าฮะ
อันไหนเป็นเรื่องจริง
อ่า
อันไหนไม่จริง เรามีองค์ประกอบอะไรที่จะพิจารณาว่านี่คือพระพุทธวจนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ประเด็นที่ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีหลังจากที่พุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันมีความเพี้ยนอยู่สูง เพราะฉะนั้นจึงมีองค์กรจึงมี
อ่าฮะ
พระ พระสงฆ์หลายรูปหลายองค์เหลือเกินที่อ้าง
อ่าฮะ
เอาพระพุทธวจนะของพระองค์นี่ก็อ้าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะ
อ่า
เรียนถามพระคุณเจ้าว่าจะมีหลักการสังเกตใดแม้กระทั่งคำพูดที่ที่ท่านมาบรรยายในวันนี้
อ่า อ่า
ผมก็ยังอิงว่า
อ่า
เอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือพระพุทธวจนะ
อ่า
จริงของพระองค์ครับ
อ๋อ
สอบถามครับ
ได้ไม่ยากตรงนี้ <laughs> เราแบ่งเราแบ่งการหลักฐานเป็นสองส่วนดีไหม
ครับ
ส่วนทางโลกกับส่วนทางธรรม
ครับ
ส่วนทางโลก ที่เราเชื่อกันว่าเอ๊ะภิกขุต้องใช้ต้องห่มจีวรไม่นุ่งเสื้อกางเกงหรือว่าเอ่อภิกขุทุกวันเนี่ยต้องนั่งสวดปาฏิโมกข์กันทุกกึ่งเดือนถ้าอยู่สี่รูปขึ้นไป
ครับ
ความเชื่อเหล่านี้ เรามีที่มาที่ไปอย่างไร นั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่ในโลก นะ นั้นหลักฐานที่มีอยู่ในโลกเนี่ยใครมีเอามาเลยเอามาเอามา เอามาเสร็จแล้ว เอามาเทียบเคียง และเก่าที่สุดอยู่ที่ไหนเราก็เลยทำไทม์ไลน์ไว้ให้ไงอย่างที่บอกว่า คำพระศาสดาเนี่ยนะมายังไงเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะต่างคนต่างอ้างคำศาสดาเนี่ยมันใช่ไหม
ครับ
นะนี่เอาแบบหลักฐานแบบโลกโลกก่อนนะ ว่าในโลกเนี้ยมีคำศาสดาอยู่ตรงไหน นะ ปรากฏว่า เวลาเราหาไปในโลกเนี่ยในโลกเนี่ยมีหลักฐานเยอะ เราก็จะให้ดูว่ามีหลักฐานอะไรบ้างเช่นว่า ในของประเทศไทยก็มี บาลีสยามรัฐมีใบลานอักษรขอม มีก้อนศิลาในยุคทวาราวดีที่ลพบุรีและเพชรบูรณ์ที่จารึกปฏิจจสมุปบาทข้อมูลเหล่านี้จะตรงกันหมด นะ แล้วก็ ในถ้ำอัฟกานิสถาน ที่ก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่า ใบลานนี้แกะสลักเขียนอะไรไว้ และเป็นเศษใบลานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลย ไปทำกันที่นอร์เวย์นักโบราณคดีทั่วโลก ไปเรียง ข้อมูลตัวนี้ นะจนกระทั่งออกมาเป็นแผ่นใบลาน นะและมีรอยเขียน นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกไปช่วยกันแปลปรากฏว่าตรงกันกับพระสูตรในฉบับสยามรัฐ เห็นนะ คำพระพุทธเจ้าจะตรงกันจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกทุกคนจะใช้การทรงจำ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะเด่น ของ การถ่ายทอดคำตถาคตเพราะพระเจ้าจะไม่ให้บัญญัติเพิ่ม พระเจ้าบอกเลยภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น อืม นั้นข้อมูลในเนี้ยก็จะมีการบอกในตัวของมันเองว่าทำยังไงจะไม่ให้เสื่อมทำยังไงจะเจริญและจะสังเกตยังไง ดังนั้น คำพระพุทธเจ้าตัวเนี้ย จะมีตรงกันทั่วโลกอยู่นั้นพระไตรปิฎกทั่วโลกเนี่ย จะเชื่อมโยงกันหมด การเชื่อมโยงกันเราสามารถตรวจสอบให้เห็นได้แต่ตอนนี้เราไปว่ากันความเก่าก่อนนะอืม
ครับ
ดังนั้นความเก่าเนี่ย ตรงนี้ก็คือไทม์ไลน์นะ อันนี้ประมาณ ปี หนึ่งพัน นะ แล้วก็เก่าที่สุดก็คือในยุคพระเจ้าอโศกซึ่งจารึกอโศกเนี่ยจะมีสามลักษณะคือก้อนศิลาแล้วก็ในถ้ำ แล้วก็เสาหิน นะ แล้วหลักฐานก็คือมีการ บ่งบอกถึงการ เผยแผ่คำศาสดาในช่วงยุคพระเจ้าอโศกเนี่ยไปถึงเก้าตำแหน่งทั่วโลกนะ อักษรตรงนี้เป็นอักษรพราหมีภาษาปรากฤตนะ ที่เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบัน และเฉียดพระพุทธเจ้าประมาณสองร้อยกว่าปีแค่นั้นเองที่พระเจ้าปรินิพพาน ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีหลักฐานอะไรที่เก่ากว่านี้ นะและหลักฐานพวกนี้เนี่ยสอดรับ ไม่ขัดแย้งกันนะ นี่อันที่หนึ่ง
ครับ
นะ ทีนี้ ในคำศาสดาเนี่ยศาสดาบอกเลยว่าพระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นั่นคือพระองค์ต้องมาแก้ที่พระองค์ก่อนถ้าคำพระองค์เนี่ยคลาดเคลื่อน จะตรวจยังไง นะ พระองค์จะมี การพูดที่ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกันซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สอง อันแรกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาด อันต่อมาคือคำพูดต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกัน อันที่สามคำต้องเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล นะอ่า หลักการตรงนี้พระองค์ก็บอกเลยว่าไม่มีใครในโลกทำได้ นี่เป็นการตรวจสอบในแบบโลกุตระ ดังนั้นเวลาบอกว่าอันนี้คำพระสารีบุตรตรวจไม่ได้
ครับ
เพราะว่าสาวกคำไม่สอดรับกัน อันนี้คำของหลวงปู่องค์นี้ก็ตรวจไม่ได้เพราะไม่รู้ใครเขียน
ใช่
อ้างขึ้นมาได้ทั้งนั้น นะ คนก็อ้างได้ว่าเป็นพุทธวจนะคำของพระพุทธเจ้า มี แต่จะขัดแย้งกันเอง คำที่แต่งใหม่แล้วอ้างพระพุทธเจ้า มีมากมาย ซึ่งจะขัดแย้งกับคำพระพุทธเจ้าแต่ถ้าคำพุทธเจ้าด้วยกันเองจะไม่ขัดแย้งกัน คำขัดแย้งกันเช่น เราเจอพระสูตรหนึ่ง บอกอายุนรก มีภิกขุถามว่านรกเนี่ย อายุกี่ปีผู้เจ้าบอกนับปีไม่ไหว พออุปมาได้ไหมผู้เจ้าบอกได้ นะ อุปมายังไงพระองค์บอกว่าเกวียนเล่มหนึ่ง นะมีอัตรายี่สิบขาลีบรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งร้อยปี จนกระทั่งเมล็ดงาหมด นี่คือหนึ่งส่วนอัพพุทธนรก อัพพุทธนรกเนี่ยเป็นนรกที่ตื้นที่สุดมีทั้งหมดสิบชั้น ไปจนถึงปัทุมนรกนะ ถ้าลึกลงไปยี่สิบเท่าลึกลงไปอีกยี่สิบเท่าไล่ยี่สิบเท่าไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่า พระสูตรนี้เล่มสิบห้าไปขัดแย้งกับพระสูตรเล่มที่ยี่สิบสี่ เล่มที่ยี่สิบสี่พระสูตรเหมือนกันเลยแต่บอกว่า ทุกหนึ่งแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด ขัดแย้งกันละ นั้นถ้าโยมเป็นคนหยิบเมล็ดงาโยมจะหยิบไม่ถูกว่าจะหยิบร้อยปีหรือหยิบแสนปีใช่ไหมอ่า เล่มที่ยี่สิบห้า ขัดอีกเล่มยี่สิบห้าบอกว่า หยิบทุก หนึ่งพัน ปีร้อยปีแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด นี่คือลักษณะของความขัดแย้งกัน นี้อยู่ในบาลีสยามรัฐเราเองซึ่งบาลีขัดไม่ได้ผิดไม่ได้เพราะบาลีเหมือนใช้การทรงจำเหมือนสุดคูณ ใครท่องสุดคูณผิดเรารู้เลยคนนี้ท่องผิด นะ ผิดไม่ได้ต้องเป๊ะมากเลยทุกพยัญชนะ
ขอขออนุญาตถามนิดนะครับว่า
อ่าฮะ อืม
บาลีสยามรัฐนี่เป็นเอกสาร อยู่ในสยามของเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ในสมัยใด
รัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้า
เป็นเป็นผู้ดำริธรรม อ่า
เราเราเชื่อตรงนี้เป็นคัมภีร์ของเราเลยใช่ไหมครับณวันนี้
ถูก ถูกต้องทุกสำนักในประเทศไทยตอนนี้ใช้ตัวบาลีสยามรัฐเป็นตัวอ้างอิงหมด นะทุกคนยิงไปที่ตัวนี้
แล้ว แล้วมาถูกแปลเป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วเข้าใจ
ช่วงประมาณยุครัชกาลที่แปด
รัชกาลที่แปด
มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาแต่ละยุคเนี่ย ตั้งแต่รหนึ่งรห้ารแปดมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำ
อ๋อ บาลีสยามรัฐนี่ก็คงจะมาจากตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกสองร้อยสามสิบสี่ปีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่แต่ก่อนนั้นก็คือเอามาจากยุครัชกาลที่หนึ่งก่อน
อ๋อรัชกาลที่หนึ่งได้ทำการสังคายนา
ใช่ ใช่
เรื่องกับพระพุทธศาสนาก่อน
ใช่โดย
พระสงฆ์สองร้อยรูปนะครับ
อ่าโดยการยืมพระไตรปิฎกจากลาวรามันแล้วมานั่งลอกใหม่
อ๋อ
อ่าซึ่งรห้าก็บอกเขาก็เคยลอกของเราเราก็เคยลอกของเขาต่างคนต่างลอกกันไปลอกกันมาคือประเทศไหนเนี่ยล่มสลายพระไตรปิฎกพังถูกเผาหมด เวลากอบกู้บ้านเมืองขึ้นมาได้ก็จะยืมประเทศข้างบ้านมาขอนั่งลอกใหม่กัน เราก็เหมือนกัน
เพราะฉะนั้น บาลีสยามรัฐของเราจึงเป็นเอกสารที่ ที่เราเชื่อถือว่ามีพระพุทธวจนะอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทั้งทั้งหมดไหมครับหรือประมาณยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ทั้ง ทั้งหมดไหม ทั้งหมดเท่าที่ในประวัติศาสตร์มี
แต่สำหรับพระไตรปิฎกล่ะครับ
แต่ นะ พระไตรปิฎกก็คือมีมีส่วนของคำอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปด้วย นะ ดังนั้นพระไตรปิฎกเนี่ยณวันเนี้ยตัวฉบับสยามรัฐเนี่ยก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละก็จะมีทั้งคำพระพุทธเจ้าแล้วก็คำอธิบายคำพระพุทธเจ้ามีแค่สองส่วนหลัก
ครับ
หลักฐานตรงเนี้ยอือฮึ
แต่ตอนนี้เป็นคำถามสุดท้ายจากกระผมที่สงสัยอยู่มาตลอดนะครับว่า
อ่าฮะอืม
บาลีสยามรัฐเนี่ยนะครับที่เป็นต้นกำเนิดที่เราจะยึดถือว่าพระพุทธวจนะอยู่ในนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วพระคุณเจ้าได้นำเอาตรงนี้ออกมาเป็นเอกสารอีกใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ป่าผมจะได้ซื้อหาแล้วครับ
อ่าฮะ
นมัสการขอบพระคุณครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
สอบสอบถามที่มาอยากจะศึกษาพระพุทธวจนะเนี่ยอย่างแท้จริงจริงๆครับนมัสการขอบพระคุณครับ
ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะเดินผ่าน อ่า เดี๋ยวจะอธิบายตัวอายุนรกนี้ให้ต่อว่าเรามีการตรวจสอบจากพระไตรปิฎกทั่วโลกนะอืม อันนี้เมื่อบาลีสยามรัฐขัดแย้งกัน จากสามเล่ม เล่มสิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบอกไม่เหมือนกันเล่มสิบห้าบอกว่าทุกหนึ่งร้อยปีหยิบเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ด เล่มยี่สิบสี่บอกว่าทุกหนึ่งแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ด เล่มยี่สิบห้าบอกทุกร้อยปีพันปีแสนปีหยิบออกหนึ่งเมล็ดนะ ตรวจยังไง เราก็ไปดูของอะไรบ้างอ่ะไล่ไป อันนี้ของฉบับสยามรัฐ รูดๆไปว่ามีฉบับอะไรที่เอามานะ อ่าของมหาจุฬาของมหาเถรสมาคมของขอม ของ Wisdom Publication ของอเมริกา โรมันสคริปต์ของพม่าและโรมันสคริปต์ของอินเดียคือวิปัสสนารีเสิร์ชนะ เราก็ดึงไปดูเล่มสิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าของพระไตรปิฎกทั่วโลกตรงนี้ที่เรามีอยู่มีอยู่ในมือนะ เราตั้งสันนิษฐานว่าอย่างไรสันนิษฐานว่า เราต้องเจอสักหนึ่งประเทศที่สามพระสูตรนี้ต้องตรงกัน ขณะที่ทำการตรวจสอบเนี่ยก็ลุ้นไปด้วย ว่าจะเจอไหม นะ ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้สันนิษฐานจากว่าคำพุทธเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ ดังนั้นจะต้องมีหนึ่งประเทศที่ไม่ประเทศใดประเทศหนึ่งแหละจะต้องไม่ร้อยปีก็แสนปีแหละจะต้องตรงกันแหละสามพระสูตรนี้ ปรากฏว่า เราก็เทียบเคียงมาไปดูเล่มสิบห้า เล่มสิบห้านะ นะ วัสสะสตัสสะเนี่ยแปลว่าร้อย นะ บาลีสยามรัฐเนี่ยกับรศหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือเนื้อหาเดียวกัน ครั้งแรกที่รห้าทำเนี่ยเรียกฉบับจปรสอนสยามรศหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็อีกไม่ไม่กี่ปีก็ถูก ปรับมาเป็นสยามรัฐนะโดยสมเด็จมหาสมณเจ้าเนี่ยเปลี่ยนวรรณยุกต์นิดนึงวันยุบบัญชาการกายมการเหลือเป็นพินทุนะก็เลยเรียกเป็นบาลีสยามรัฐเป็นอักษรพินทุ ก็คือเนื้อหาเหมือนกันหมดไม่มีอะไร ดังนั้นสยามรัฐเนี่ยใช้ ร้อยปีอ่ะต่อมาใช้อะไร นะเราเอาระดับประเทศเลยนะระดับประเทศเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปแค่นั้นนะของขอมเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดทีละประเทศของขอมก็ใช้ร้อยปีอ่ะเลื่อนไปอีก ของ Wisdom Publication คือของอเมริกา มันมีของ Pali Text Society เนี่ยเขาไม่แปลพระสูตรนี้ของอเมริกาแปลก็คือร้อยปีเหมือนกัน โรมันสคริปต์พม่าก็ร้อยปี โรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ชก็ร้อยปี นะ อ่ะตรงกันหมดอันนี้ตรงกันหมดนะ อ่ะไปดูเล่มยี่สิบสี่ดูเล่มก่อนสิเลขเล่มเลขเล่มอ่ะขยายเลขเล่มเข้าดูเล่มยี่สิบสี่อังคุตตรนิกายนะ จากนั้นไปดูตารางแรกนะ ดูเฉพาะบาลีเพราะบาลีคือจุดที่ผิดไม่ได้ภาษาไทยเนี่ยจะแปลเคลื่อนคาดเคลื่อนบ้างอะไรบ้าง บาลีตัวนี้แปลว่าแสนปีนะ วัสสะสตะสหัสสัสสะนะแสนปี สยามรัฐแสนปีอ่ะถัดไปของขอม ของขอมก็แสนปี นะของบาลีเทคโซไซตี้ร้อยปี อเมริการ้อยปีพม่า ร้อยปีโรมันสคริปต์ร้อยปี ของอินเดียนะอ่าเนี่ย อ่ะถัดไป เล่มยี่ห้านะ อ่าขุททกนิกาย ของสยามรัฐ นะ ร้อยปีพันปีแสนปีนะร้อยปีพันปีแสนปีอ่ะถัดไปไปของขอม ร้อยปีพันปีแสนปีเหมือนกัน บาลีเทค ยังร้อยปีวิสดอมไม่แปลนะโรมันสคริปต์พม่ายังร้อยปีโรมันสคริปต์วิปัสสนารีเสิร์ชร้อยปีเห็นไหม สองประเทศสามเล่มตรงกันเป๊ะ ขัดแย้งไม่ได้ ขอมีประเทศเดียวเราก็ชื่นใจแล้วนี่มีถึงสองประเทศ สรุปว่าของขอมกับเราคลาดเคลื่อน นะ เรากำลังมาดูว่าของใครคลาดเคลื่อนของใครที่ยังคงความเป๊ะอยู่ ในพระสูตรเดียวกันนี้มีอีก ลำดับชั้นของนรกดันสลับกัน นะสลับชั้นกลางๆอะตะตะกับอะหะหะ นะ อะตะตะอะหะหะ เล่มสิบห้าเนี่ย บอกอะตะตะตะขึ้นก่อนแล้วหะ แต่พอเล่มยี่สิบสี่ หะขึ้นก่อนแล้วค่อยตะ เล่มยี่สิบห้าก็หะขึ้นก่อนตะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเหมือนกันแต่ขัดกับเล่มสิบห้า เราก็เช็คอีก พอเช็คคราวเนี่ยนะปรากฏว่า นะ ประเทศที่ถูกเนี่ย เหลือประเทศเดียวคือ โรมันสคริปต์พม่า สามเล่มตรงกันวิปัสสนารีเสิร์ชของอินเดียยังพลาดเลยนะ อ่าลองไปดูคร่าวๆก็ได้ อ่าอันนี้คือเล่มสิบห้าอ่าไปดูบาลี นะ อ่าบาลีตะโตนิรโยหะโหนิรโยเห็นไหมตะก่อนหะ อ่ะถัดไป ของขอมก็ตะก่อนหะเหมือนกันนะ เราอาจจะอ่านยากไม่เป็นไรนะ ไปดู เดี๋ยวดูดูอันข้างบนข้างบนสิอ่านี่ Wisdom Publication ก็ ตะก่อนหะเห็นไหมอืม อ่า อันนี้ก็ ขยายนิดนึงก็จะได้เห็นชัดหน่อย ตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะอันนี้ล่ะอินเดียล่ะ ตะโตนิรโยหะโหนิรโยตะก่อนหะนะ อืม อ่าตรงกันหมดพอเล่มยี่สิบสี่ ไปดูบาลี นะ หะโหนิรโยตะโตนิรโยเห็นไหมหะขึ้นก่อนตะ นี่สลับแล้วเห็นไหม ลำดับชั้นนรกดันสลับกัน เล่มยี่สิบสี่ขัดกับเล่มสิบห้านะ อ่าไปดูของขอม ของขอมก็เหมือนกันของขอมก็สลับอ่าไปดูของอันอื่น นะ นี่ ดูหัวด้วยหัวเนี่ยของใคร Bali Text Society นะ อ่าหะก่อนตะเห็นนะ อ่า ไปดู Wisdom หะก่อนตะฝรั่งก็ผิดเหมือนกันเห็นไหมสลับกันนะ อ่าไปดูของโรมันสคริปต์พม่า พม่าตะโตนิรโยหะโหนิรโยพม่ายังตะก่อนหะเห็นไหม อ่า นี่ แล้วไปดูโรมันสคริปต์ของอินเดียตะโตนิโยหะโหนิโยตรงกันกับพม่ายังตรงใช่ไหม สองพระสูตรตรงกันนะเริ่มตรงกันแล้วเอาไปดูเล่มที่สามเล่มยี่ห้า เล่มยี่ห้านะ ไปดูบาลี บาลีสยามรัฐเราหะก่อนตะเห็นไหมหะก่อนตะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตรงกันไม่ตรงกับสิบห้า สิบห้าตะแล้วหะ ส่วนยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหะก่อนแล้วค่อยตะสลับกัน ไปดูขอม ของขอมก็สลับนะหะขึ้นก่อนไปดูต่อมา บาลีเทคบาลีเทคก็หะก่อนตะ นะ โรมันสคริปต์พม่า ตะก่อนหะ โรมันสคริปต์พม่าสามเล่มตรงกันแล้วไปดูของอินเดีย อินเดียไปดันดันไปสลับเล่มยี่ห้าหะโหนิรโยตะโตนิรโยสลับเล่มยี่ห้าเห็นไหม นี่ มันต้องเทียบอย่างนี้พิสูจน์กันอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าแน่นอนคำท่านไม่มีทางขัดกันเลยสุดยอดมากนะตรวจได้ นะ เนี่ย ยิ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าสิ่งที่ท่านบอกคำท่านไม่มีทางขัดเนี่ย มันปรากฏชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆวันนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทำให้ตรวจสอบได้เร็วแล้วก็ขึ้นโชว์ได้เลย นะเห็นเด่นชัดนะ ตัวนี้แหละเป็นประโยชน์มาก อันนี้ตรวจได้ทุกเรื่องนะหลายเรื่องมากเลย ตอนนี้เราตรวจเยอะหลายเรื่องนะ อย่าง อย่าง ชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย เราเคยได้ยินนะว่า ชื่อเรียกสิทธัตถะใช่ไหมอ่า ปรากฏว่าพอ ตรงนี้เราก็ไม่ได้ไปเจอหรอกนะคนอื่นเจอแล้ว มาถามเราว่า ใช่ไหม ว่า เขาไปเสิร์ชดูเนี่ยในโปรแกรม อี ไต ที่เรากระจายให้ไปเป็นสาธารณะเนี่ย เขาบอกว่าเขาเสิร์ชสิทธัตถะมาแล้วเนี่ย มันอยู่แต่ในคำสาวกไม่อยู่ในพุทธวจนะ เราก็ เมื่อ สามสี่ ปีก่อนน่ะ เราฟังแล้วเอ้ยเราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเราก็เชื่อมาว่าสิทธัตถะคือใช่แต่พอเราไปเสิร์ชตามเขาเออจริง สิทธัตถะอยู่แต่ในคำสาวกภาษิตหมดเลย นะไม่อยู่ในพุทธวจนะเลย โอ้ต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่อีกแล้วนะ แล้วคำ แล้วชื่อผู้เจ้าล่ะชื่ออะไรเราก็เกิดข้อสงสัยต่อ ก็สืบค้นกันต่อว่าเอ๊ะผู้เจ้าชื่ออะไร พระองค์เคยบอกชื่อพระองค์เนี่ยบอกมีเป็นสิบชื่อนะ แล้วชื่อ ที่แบบลักษณะที่เด่นชัดน่ะ เวลาท่านบอกว่าพ่อท่านชื่ออะไรแม่ท่านชื่ออะไรท่านก็ไม่ยอมบอกชื่อท่านอีกท่านบอกว่าแต่โคตรคือตระกูล ว่าโคตมะโคตรไม่บอกชื่ออีกปรากฏว่าไปเจอในพระสูตร ที่ปัญจวัคคีย์เนี่ยเรียกพระพุทธเจ้า โอ้โหฟลุกมากเลยส่งอาสากระจายกันหาว่าเอ๊ะซ่อนอยู่ในไหนซ่อนอยู่ไหนคือท่านไม่ได้บอกตรงๆไง พอท่านไปเจอปัญจวัคคีย์เนี่ยปัญจวัคคีย์เรียกพระเจ้าว่า อ่า โคตมะ และอาวุโส อ่า พระเจ้าบอกปัญจวัคคีย์อย่าเรียกเราโดยชื่อและโดยคำว่าอาวุโส เห็นนะ ดูดีๆนะ ปัญจวัคคีย์เรียกพระเจ้าว่าโคตมะ นะกับอาวุโส แล้วพระเจ้าบอกว่าอย่าเรียกเราโดยนาม และโดยคำว่าอาวุโส ล็อกสองอันคืออาวุโสตรงใช่ไหม แล้วคำว่าโคตมะที่ปัญจวัคคีย์เรียกเนี่ยผู้เจ้าใช้คำว่านามหรือนามะ นะอันนี้เราเช็คในบาลี ดังนั้นแสดงว่าชื่อพระพุทธเจ้ายอมรับ ว่าปัญจวัคคีย์เนี่ย ที่เรียกมาเนี่ยคือนามของพระองค์ นี่เราเช็คกันอย่างนี้ต้องเอาจากปากพระพุทธเจ้าว่าที่พระพุทธเจ้าพูดจริงๆอ่ะว่าอันเนี้ยนามของท่านเนี่ย มีไหมโดยบาลี ไปเจอในพระสูตรนี้นั่นเอง อย่าเรียกเราโดยนามหรือโดยคำว่าอาวุโส ปัญจวัคคีย์เรียกโคตมะกับอาวุโสแล้วพระเจ้าปฏิเสธอย่าเรียกเราอาวุโสนะอย่าเรียกเราโดยนามนะนามคู่กับอันนี้ คือโคตมะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ย ชื่อพระองค์ก็คือโคตมะหรือภาษาไทยคือโคดมพระโคดมนั่นเอง นะ เท่ากับว่าชื่อของท่านกับโคตรของท่านเนี่ยตรงกัน เป็นไปได้ไหม เราก็เช็คต่ออีก เอ๊ะชื่อคนเราน่าจะชื่อหนึ่งนามสกุลน่าจะอีกชื่อหนึ่งนะปรากฏว่าพระพุทธเจ้าของเราเอง เล่าอดีตพระพุทธเจ้าตั้งแต่เก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว ว่าพระนามวิปัสสีนะสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วพระนามสิกขีนะเวสสภูถัดมาถัดมามาเลยมาถึงพระเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ นามสกุลท่านกัสสปะโคตร ชื่อกับสกุลตรงกัน ก็แสดงว่าเป็นฐานะที่เป็นไปได้ว่าว่า พระพุทธเจ้าของเราชื่อกับตระกูลเนี่ยตรงกันเหมือนกันคือโคตมะ โคตกับชื่อก็คือโคดมหรือโคตมะเหมือนกัน เหมือนกับพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ พระองค์ก็ชื่อกัสสปะแล้วโคตก็กัสสปะเหมือนกันนี่ก็มีตัวอย่างที่ชื่อและนามสกุลเนี่ยซ้ำกัน เนี่ยเราสืบค้นอย่างนี้ แล้วก็อย่าง รูปปั้นรูปปั้นพระพุทธเจ้า มีผมไหม มีผมกันใช่ไหม เนี่ยมีผมเวลา เราเจอรูปปั้นพระพุทธเจ้าก็จะมีผมเป็นมวยใช่ไหมขดเป็นก้นหอยอะไรอย่างนี้นะ แต่ปรากฏว่า สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเรียกพระพุทธเจ้าว่าสมณะหัวโล้น เราก็สงสัยมาตลอดว่า เออจริงๆพระพุทธเจ้าก็คงจะปลงผมด้วย ไม่ได้มีผมแต่อยากหาคำที่พระเจ้าตรัสเองโดยตรงว่าท่านเนี่ยปลงผม ปรากฏว่าไปเจอ ในพระสูตร ในบาลีใช้คำว่านิวุตตเกโส ในพระสูตรที่ตรัสกับภารทวาชะพราหมณ์นะ พระองค์ตรัสว่าพระองค์เนี่ย นะ ห่มสังคติ มีผมอันถูกโกนแล้วคือนิวุตตเกโสเกโสก็คือผมนิวุตตะก็คือโกนแล้ว มีผมที่ถูกโกนแล้วออกจากปากพระเจ้าเลยอันนี้จากพระโอษฐ์เลย ก็เลยเป็นตัวยืนยันได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรงผมด้วยเช่นกัน นะ ก็จะสอดรับกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่เรียกพระเจ้า ว่าสมณะหัวโล้นนะ อย่างเช่นภารทวาชะเห็นพระศาสดาเดินมาแต่ไกลเรียกผู้เจ้าว่าหยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้นหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย เรียกสามแบบเห็นนะ พระเจ้าตอบว่ายังไง พระเจ้าก็บอก ภารทวาชะ ที่เธอว่าเราว่าเป็นคนถ่อยเนี่ยคุณธรรมอะไรหรือที่ทำให้คนเป็นคนถ่อย ไหนลองกล่าวมาสิ เออคนถ่อยเขามีคุณสมบัติยังไงนะก็ถามภารทวาชะตอบไม่ได้เห็นนะ ว่าคนอื่นว่าเป็นคนถ่อยแต่ ไม่รู้ว่าคุณสมบัติยังไง พระเจ้าก็เลยบอกภารทวาชะคนถ่อยมีอย่างนี้นะนี่บัญญัติออกมานะเป็นสิบสิบคุณสมบัติเลย นะเนี่ย เราจะเจอพระสูตรเยอะมากเลย ที่สมณพราหมณ์เนี่ยเรียกพระเจ้าว่าอย่างนี้ เนี่ยการสืบค้นใช้ใช้หลักอย่างเนี้ยนะในการพิสูจน์ความจริง ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้ทราบนะ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ